ชีวิตลูกศร ธนาภรณ์ เหมือนตุ๊กตาไขลาน อายุ 15 แม่สั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำ ย้อนฟังลูกศร ธนาภรณ์กับชีวิตรักที่เป็นไปตามกำกับของแม่ แม่อยากให้คบใครก็ต้องทำตาม จนมาเจอคนที่รักถึงขั้นขับรถชนรั้วบ้าน ยอมคบสองชาย ลูกศรเผยว่าความรักของศรแล้วแต่แม่จิ้มมาให้ ศรไม่เคยรักใครก่อน แม่อยากให้เป็นแฟนคนไหน ก็จะบอกให้คุยกับคนนั้น ศรเป็นเหมือนตุ๊กตาไขลาน ที่ลานหมดแม่ก็หมุนให้ เอาเราไปตั้งตรงไหนเราก็อยู่ตรงนั้น แฟนคนแรกตอนศรอายุ 15 แม่ก็หามาให้ ลูกศรบอกว่าคุณแม่สั่งให้เลิกคบเพราะมีเรื่องมือที่3ไปปั่นคุณแม่ว่าพี่อู๊ดไม่ดี เจ้าชู้มาก ตอนนั้นความรักเราก็ตาบอดหมด เราคิดว่าแม่ไม่มีเหตุผล ก็ยังพยายามติดต่อกัน เขาส่งจดหมาย เทปอัดเสียงไว้ตามมุมต่างๆที่จุฬา เราเรียนจุฬาตอนนั้นจนพี่ชายมาพูดคำเดียวว่าเป็นลูกต้องกตัญญู เลยเลิกคบกับพี่อู๊ด8 ปี พี่อู๊ดก็ใจสลาย แต่ด้วยอายุที่ห่างกัน 15 ปี คุยกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องก็เลยเลิกลากันไป คนที่สองเขาหลงรักเราตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น แล้วเราเองก็รักเขามากเช่นกัน แต่คุณแม่สั่งให้เลิก ศรไม่ยอม ถึงขั้นว่ามีครั้งหนึ่งศรจะออกไปเจอเขาแต่แม่ไม่ให้ไป ศรขับรถออกจากบ้าน แม่ก็มายืนบังประตูไว้ ศรก็ไม่สน แล้วขับชนประตูบ้านออกไป ซึ่งก่อนที่ศรจะเลิกกับคนที่สอง แม่ก็ไปเจอคนที่สาม แม่ก็ให้คนที่สามมาคบกับศร เพื่อช่วยให้ศรเลิกกับคนที่สอง แล้วศรก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไง คือคนหนึ่งก็ดี อีกคนก็รักมากศรไม่รู้จะเลือกใครดีก็เลยไปขออนุญาตทั้งสองคนนั้นว่าศรไม่สนอะไรก็ได้ ใครจะว่าอะไรก็ช่าง อยู่ด้วยกัน3คนไปเลย สุดท้ายเราก็ต้องใช้สมองเพื่อเลิกจบเรื่องราวอีลุงตุงนางนั้นให้ได้ ส่วนสามีนั้นเรารู้เขาเสือเสืออยู่แล้ว แต่มั่นใจในตัวเองว่ารักกันมาก เอาเขาอยู่ สุดท้ายไปเจอเขายืนกอดกับผู้หญิงผิดเองที่ไม่มีเวลาให้ เพราะเรามัวแต่ถ่ายละคร พี่อู๊ดบอกว่าเราก็ยิ่งรู้สึกผิดมาก หลังแต่งงานเราก็เลิกหมด ส่วนของขวัญที่สามีให้ภรรยาเกือบทุกปี คือให้เงินก้อนหนึ่งเหมือนโบนัส